สวัสดีครับ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 16 นะมีนานะฮะวันนี้ก็อยู่กับอเจริญยนต์เซอร์วิส by คุงนะวันนี้ก็มี รถมาทำการ service นะ คันนี้ก็เป็น Ranger ตัว MC นะ Ranger ตัว MC คันนี้ก็ มาทำการเปลี่ยนตัวน้ำมันเกียร์ออโต้นะเปิดอ่างล้างอ่างแล้วก็เปลี่ยนในส่วนของตัวไส้กรองเกียร์นะแล้วก็ฉีดล้างบริเวณสมองเกียร์นะฮะอันนี้ก็ทำไปแล้วนะฮะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของเซตน้ำมันเกียร์นะแล้วก็กรองเกียร์ลูกใหม่นะฮะแล้วก็จะมีเปลี่ยนกรองโซล่ากับตัวเซนเซอร์ CKP CMP นะไอ้พวกนี้ก็เป็นการ service เชิงป้องกันนะไอ้เซนเซอร์นะเพราะว่าถ้าเกิดเราปล่อยให้มันเสียรถ ดับสตาร์ทไม่ติดเลยนะเพราะฉะนั้นถึงรอบถึงระยะนะเหมาะสมก็ควรเปลี่ยนก่อนนะไม่ต้องรอให้มันเสียเพราะว่าการที่มันจะเสียเราไม่รู้หรอกมันจะไปเสียตอนไหนนะฮะ ชิ่งเปลี่ยนมันก่อนนะ ไปดับกลางทางระหว่างเดินทางขึ้นมาแล้วก็จะยุ่งเปล่าๆนะฮะส่วน Ranger คันนี้สีดำคันนี้นะอันนี้ก็ MC เหมือนกันดูจากตาไฟ ก็มาทำการเปลี่ยนตัว น้ำมันเครื่องนะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ manual นะแล้วก็เปลี่ยนในส่วนของตัวกรองโซล่าอันนี้ก็เป็นงาน service นะทั่วไปตามระยะนะสำหรับ Ranger คันนี้นะฮะส่วน เอเวอเรสต์นะ 2.0 คันนี้นะที่ มา <coughs> ทำการเปลี่ยนตัวสายพาน timing นะอันนี้ก็เพิ่งรื้อนะออกมานะอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวอ่าง นะน้ำมันเครื่อง อันนี้ก็ปั๊มน้ำมันเครื่องฝักบัวยาวส่วนนี้ก็เป็นสายพาน timing กับสายพานปั๊มน้ำมันเครื่องนะฮะ ตอนนี้เราก็จะฉีดล้างนะทำความสะอาดนะก็งานก็ไปได้เยอะแล้วสำหรับคันนี้มาตั้งแต่เมื่อวานนะฮะมาตั้งเมื่อวานเปลี่ยนชุดสายพาน timing นะฮะ อันนี้เราก็แกะถอดรื้อขูดคราบกาวเก่าออกที่เหลือเดี๋ยวเราก็จะทำการฉีดล้างนะทำความสะอาดนะก่อนที่จะประกอบชุด สายพาน timing นะฮะเข้าไปเอาฉีดเลยล้างเลยนะฮะ ก่อนที่จะประกอบตัวสายพาน timing เข้าไปก็ต้องทำการฉีดล้างทำความสะอาดก่อนนะฮะ ทำการฉีดล้างทำความสะอาดก่อนนะครับผม นะ ล้างให้สะอาดนั่นแหละฮะฉีดล้างให้สะอาดนั่นเองนะขจัดคราบน้ำมันเครื่องเก่าๆทั้งหลายออกให้หมดก่อนนะฮะเป็นการฉีดล้างทำความสะอาดนั่นเองนะครับผม ส่วนสายพาน timing นะสำหรับเครื่อง 2.0 นะก็แนะนำให้เปลี่ยนนะไม่เกิน 150,000 หรือขึ้นอยู่กับตามสภาพการใช้งานนะ ก็พยายามตรวจเช็คตรวจสอบหน่อยนะถ้ารถใครใช้งานหนักอะไรเงี้ยมันก็อาจจะต้องเปลี่ยนเร็วกว่า 150,000 นะฮะดูตามสภาพเอานะ อันนี้ก็เป็นการฉีดล้างทำความสะอาดนะฮะเอาคราบน้ำมันเก่าๆสิ่งสกปรกเก่าๆทั้งหลายออกให้หมดก่อนนะก่อนที่จะเปลี่ยนตัว สายพาน timing เส้นใหม่เข้าไปนะล้างเสร็จก็จะขาวแบบนี้เลยนะฮะขาวสะอาดแบบนี้เลยเห็นความแตกต่างเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นงานนะสำหรับวันอาทิตย์นี้นะฮะวันอาทิตย์ที่ 16 มีนานะฮะ